แล้วไง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาใช้ผลโมจิล่ากันนะ
นี่เรา
ปุ้ม
ใช้รหัสไก่
ใช้รหัสไก่มาหลอกคนในฝั่งมาดี
โอ้ยจะตาย บัฟน้อยอะเนาะบัฟเราน้อยจัดเลยแบบ600,000อะ อุยตายไงวะเนี่ย โอ้
อุตัน
ตาย ตายอะไม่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 
อุตัน
ไม่ไม่
เขาหัวเราน้อยเกินไปเราฆ่ามันได้
เออ อะไรมาเอาใหม่มา เอาใหม่ดิอันนี้มันสองสองอย่างหรือไม่ใช่คนละคนใช่ไหม
คนเดียวกันเลย
แต่ไอตัวแรกอะนะที่เราฆ่าไปนะ โอ้ยจ้า ชุดยึดแตกอะน้อง เฮ้ยไม่ธรรมดาอยู่ ไม่ธรรมดาอยู่นะ
ต้นไม้พัง
ไม่ธรรมดาอยู่นะปิดอยู่ได้ปะ ปิงอ่ะมันไม่ปิงอ่ะตอนนี้เราแบบแรงจัดอะ
อะไรแรง
เน็ต เป้าเป้า โอ้โห ค่าหัว600,000
เขาบอกแต่ค่า30ค่า 3M หรือเปล่า ใช่ 3M ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ ได้ไหม
เออว่า 3M
เก็บคอมโบด้วยนะ
พ่อบอกว่าอะไรนะ
ใช้แบบคอมโบด้วยเมื่อกี้เนี่ย ตาสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย เกิน เป็น ไก่ใส่เกียน
นี่
มันไม่ได้เปิดหรือเปล่า มันไปซีดที่ไหนมาก็ไม่รู้
ไม่เอาผลบอมลงมา สงสัยคนไม่ได้ยินนะ
เออกินส่งเดชนะ อุจินี่มันแปลกอยู่
พ่ออีกอย่าง
อะไร
พ่อดูดิสิ
ไม่ตันนะตัวนี้มันไม่ตันนะน้อง ไก่สมบูรณ์แบบเลยน้อง ทั้งไม่ตันทั้ง ค่าหัว600,000อีกอะ เกินไปเป้า เฮ้ยนกร้องอะน้อง อยาก นกอยากลงคลิป
โอ้ไม่เป็นไรเสียงธรรมชาติ
เสียงธรรมชาติ
เสียงธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
รั
อ๋ออยู่ฝั่งดิน
ค่าหัวน้อยกว่าน้องอีกอะ
มันออกไปเลยมันออกไปเลย
ย้าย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 ไอ้เซิร์ฟไม่มีแล้ว
ย้ายสดๆเลยนะ
เออย้ายสุดๆเลย คลิปนี้มันเป็นคลิป
คลิป โมจิเกียน
ไก่ โมจิไก่หลุดเลยตะลุยโลก
เออ
มีวะมีของดีวะ เฮ้ยโหหนักเข้าไปอีกเดี๋ยวนี้ไม่มีใครน้องมีคนน้อยเกินไปไหนกันหมดวะ ไม่ตื่นเหรอ ไม่ตื่นเหรอ
น้องโคตรท้อเลยต้องตอนที่น้องยังไม่เปลี่ยนรหัสมาเล่นรหัสเนี่ย
ทำไม
เพราะว่าคนมันแทบไม่มีเลย
ไปโลกสามไหมล่ะ ไปไหม เพื่อ ความบันเทิงไปเจอพระหัวโหดวันนี้ ชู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 
น้องไปไหนก็มีแต่คนหนีน้องอะ น้องว่าน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นเกลียดเดียดฉัน
ยูเย่ฮือนะ
ไม่ได้จมเรือเขาเหรอ
นะ นะนะนะ นะนะนะ ฟังมา
โง่ล้วน
ไอ้นะติด
ฟาร์มารินล้วนน้องล้วนล้วน
มันไม่มีใครรู้เลยว่าน้องไอ้เนี่ยว่าน้อง PVP เก่งอะดูดิ
ไปหาคนที่มันแบบ
อีกอย่างเลยเว้ยน้องไม่ตันด้วย
ไปหาคนตึงๆดิไปหาคนตึงๆดิ มันจะมีอ่ะมันคนมันน้อยมากเลยนะโอ้โหตายยอดมนุษย์ไอ้ตัวนี้ตึงแน่ ไปติด มีไหมอ่ะ
น้องเริ่มจะเป็นบ้าแล้วอะ
คนหายไปไหนกันหมดนะ
แย่ ได้เวลาเกียนคนอื่นแล้ว ว้าวว้าว
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
บูดแบบเบอร์
โอ้ย
ต่อย
ต้องต่อยอะน้อง ไม่ตื่นเต้าแล้วนะ
ที่เรารู้ก็คือน้องกำลังจะปีนกำแพงเมืองจีน
เมืองจีนห่ำไหล
<laughs> ทำไมทำไรอะ
ไม่รู้ มันไม่ไหไม่ได้ไหลำมันนี่มันห่ำไหล เพลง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  อันนี้คือเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วใช่ปะ โอ้ยนี่มันเซิร์ฟยอดมนุษย์ชัดๆ ใช่ไหม
ทรางเนพา
มันเป็นเซิร์ฟยอดมนุษย์แต่โอ้โห
ทราง โอ้
อ้าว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 
อามกันนะพี่
อ้าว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 
มาดิ
ต่อยตึงๆ มีใครไหม
จีเนี่ย
บินผ่านกันเป็นว่าเล่นเลย โอ้ ดอกเดียวยุบ ธรณีสูบ
กรณี ภารกิจเรา
ทีเดียวธรณีสูบลงไปเลยอ่ะ โอเคชูใจดา เอดู อารูดูไดดาคาเรดูไดดา
อุ้ยมันจับเพียง โอ้ยโอ้ยเอ๊ะ
จะตายจะตายจะตายพระมันถึกเกิน
มันเปิดอาคิกค้างอ่ะ
จะตายจะตายโอ้ย ถึงเรามันบางเกินไปเปล่าน้องโดยบวกกันนะ เอาใหม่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  มามามา
เดี๋ยวให้น้องใช้แป๊บนะ
แบบธรรมดายังจะไม่ชนะเลยแค่นี้ก็จะบางอยู่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปใกล้มัน เดี๋ยวต้องเอาให้แตกพระมันถึก ออกแล้วก็ออกแล้วก็ออก อย่าเพิ่งไปบวกมันอย่าเพิ่งบวกรอ skill เยี่ยม เข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวมันไอ้นี่รอแค่ skill มาแล้วก็จัด ได้เออ เออ มันหนีแล้วมันเริ่มจะหนีแล้ว
มานี่เลยพักเย็น
โอ้โห
บังอาจมา toxic คน เขา
โดนมันหนีแล้วมันหนีแล้วจังหวะนี้ มันหนีแล้ว
ออลันเน่ น้องแก
มันจะหนีลงน้ำเร็วๆจับมันให้อยู่ มันจะตายแล้ว เอ้ย เยี่ยม ไอ้พระ toxic พระ toxic แห่งประเทศไทย
อ้าว
หรือบอกว่ามันออกเลยนะ
ไม่ใช่
ทำไม ไม่มี อาวุธไก่
ไอตัวทานตะวันมัน drop ดาบให้น้องอะ
เอาได้เฉยจริง
ดื้อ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 
ใช้ยังไงวะ
แก อะ ธรณีสูบคือยังไงอะพ่อ
แผ่นดินยุบ
ข้าไม่ให้เจ้าไป
เอาไปดู
<laughs> คนละเรื่อง เราอยากได้ผลใหม่มากที่สุดเลยอะตอนเนี้ย
คนอะไร
ผลที่น้องเคยโดนอะไรผลหิมะ
อ๋อ
โคตรชอบเลยอยากได้มาก ไม่มีคนแล้วอะ
มีคนก็ย้าย
คลิปนี้1 ชั่วโมงเต็ม
รู้ว่าพอก่อนพอก่อนก็ได้
พอก่อนแล้วกัน
อืม
แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ